โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Shield Hero RISE นะครับหรือว่าเกมผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองเนาะก็สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของ tier list นะครับที่ผมหามาได้จากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันและกันนะครับก็หลักๆเนี่ยมันจะมี tier ที่เป็น tier สูงสุดก็คือ tier God นะครับก็คือ tier ศูนย์นั่นเองนะครับหลักๆเนี่ยจะมีตัวละครสีฟ้าหรือก็คือตัวละครระดับ R ด้วยนะ ตัวละครสีม่วง ตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วก็ตัวละครสีทอง ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับตัวละครที่เก่งเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่หายากก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็อันเนี้ยเขาอิงมาจากเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจากการใช้งานจริงมาแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเปิดก่อนเราค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยไปไกลกว่าเรามาก เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัวละครระดับ R ตัวนี้ตัวของน้องเนี่ยจะเป็นถือหอกแล้วก็มีเขานะครับ อ่า เรียกได้ว่าดีมากๆ ตัวนี้ตัวละครระดับ เอส อาร์ เป็นตัวละครใส่หน้ากากนะครับ ก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับห้าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วคือ tier ศูนย์รองลงมาก็จะเป็นพวกนี้ครับ อ่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหน้าตู้นะครับ เป็น rate หน้าตู้ที่ค่อนข้างแพงนะครับ ต้องใช้เพชรห้าไอ้ต้องใช้ตัวเงินเนี่ย ตัวทองเนี่ยประมาณ ห้าพัน ทองในการเปิด หรือไม่คุณก็ต้องเติมเงินเปิดนะตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอยู่ใน tier ศูนย์นะครับ เป็นสาย support นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะประมาณนี้ อ่า หลักๆเนี่ยตัวเนี้ย tier หนึ่งนะครับ และอันนี้คือตัวละคร tier สองครับ ตัวละคร tier สองเนี่ยมีนางเอกนะครับ แล้วก็ผู้กล้าธนู อ่า แล้วก็ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ แสดงว่าสองตัวเนี้ยมันจะมีในตู้นี้นะครับ มันจะมีในตู้เลือกตัวละครครับ อ่า ตัวนี้ก็คือผู้กล้าธนูนะ ผู้กล้าธนูแล้วก็ไอตัวสายฟ้าตัวเนี้ยอยู่ใน tier สอง นอกนั้นเนี่ยคือ tier สามกับ tier สี่หมดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสองตัวเนี้ยค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า เผื่อใครอยากได้นะครับ แล้วก็ อ่า เนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้คือ tier สอง ต่อไปครับ ตัวละคร tier สามครับ อย่างที่บอกนะ ตัวนี้นะครับอยู่ tier สามเป็นตัวตู้ rate ตัวนี้ก็ tier สามนะครับ ตัวตู้ rate ผมได้มาแล้วตัวนี้กับตัวนี้นะ นะครับ อันนี้คือตัว tier สี่ครับ อ่า ตอนนี้ผมมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตย่อให้เห็นชัดๆนิดนึงนะ โอเคเนี่ยตัวละครนี่ครับ อันนี้คือตัว tier สามแต่จะมีประมาณนี้ สังเกตครับว่ามีตัวของนางเอกร่าง เอส อาร์ อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวของอ่าฟิโอเรียใช่ไหมตัวของไอที่เป็นไข่ที่พระเอกฟักขึ้นมา เป็น tier ระดับ เอส อาร์ เหมือนกันนะครับเนาะอยู่ tier สี่นะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็น tier ที่คนไม่ค่อยใช้กันนะครับ หลักๆเนี่ยตัวละครระดับ R กับ เอส อาร์ ที่มัน tier ศูนย์เนี่ยคือตัวนี้กับตัวนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าหาตัวละครง่ายด้วยปั้นง่าย การใช้งานอาจจะดีด้วยนะครับนะประมาณนี้ละกันนะหลักๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ละกันเนาะหลักๆ อันนี้คือหามาจากเซิร์ฟไต้หวันละกัน ก็สามารถรีหาตัวละครตามนี้ได้เผื่อใครเจอตัวไหนมาก็มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ